เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในรายการสปอยมังงะ Black Clover ตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง นะครับ คือก็เรียกได้ว่าห่างหายกันอย่างยาวนานเลยจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าห่างหายยาวนานมากๆเลยนะ ช่องผมเนี่ยไม่ได้อัพคลิปมาเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบหก วัน เกือบจะ เจ็ดสิบเจ็ด วันได้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่านานจริงๆ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอัพทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะมังงะ Black Clover เนี่ยก็กลับมา comeback ตีพิมพ์ต่ออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่สปอย ถ้าใครไม่ชอบสปอยเนี่ยก็ควรปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากรับฟังรับชมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้นเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไป และก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับ ก็ขออธิบายอะไรนิดนึงก่อนแล้วกันนะ เนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยจะเป็น time skip เวลาผ่านไปประมาณกว่า หนึ่งปีสามเดือนได้นะครับ ก็คือระยะเวลาในเนื้อเรื่องจาก Black Clover ตอนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด หรือว่าตอนก่อนเนี่ย เมื่อมา Black Clover ตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง ปุ๊บ กาลเวลาในเนื้อเรื่องเนี่ยมันผ่านไปกว่า หนึ่งปีสามเดือนได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการ time skip หนึ่งปีต่อมาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เราก็อาจจะได้เห็นแอสซ่ายูโน่หรือไม่ว่าจะเป็นอัศวินเวทมนต์คนอื่นๆเนี่ยผ่านประสบการณ์หรือการต่อสู้หรือว่าอะไรต่างๆมามากมายเลยนะครับ ภายในระยะเวลากว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย คลิปนี้ก็กลับมาทำหลังจากไม่ได้อัพคลิปมานานกว่า สอง เดือนนะ ถ้าการพูดของผมดูแบบ drop ๆไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะก่อนจะเข้าที่เข้าทาง ผมจะพยายามปรับให้มันเข้าที่เข้าทางและคลิปเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ อ่าในตอนนี้นะครับ เปิดหน้าแรกมาเนี่ยก็จะเป็นภาพสีรูปคู่ระหว่างแอสซ่ากับยูโน่นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยหล่อเท่มากๆเลยนะ ซึ่งในภาพนี้เนี่ยยูนิฟอร์มของแอสซ่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะเราไปเข้าเริ่มเนื้อเรื่องกันจริงๆดีกว่านะ ในตอนนี้นะครับภาพมังงะเนี่ยก็ได้อยู่ที่ประตูนรกชั้นที่เจ็ด ลูซิเฟอร์ในตอนนี้นะครับที่ได้หมดสภาพในการต่อสู้กับแอสซ่าเนี่ยก็ได้เหลือเพียงแค่ร่างกายท่อนบน ซึ่งในตอนนี้ร่างกายท่อนบนของลูซิเฟอร์เนี่ยก็ได้อยู่กลางวงเวทมนต์กาลเวลาของลูเซียสโซกาติส และในขณะเดียวกันนั้นนะครับเหมือนลูซิเฟอร์เนี่ยจะไม่ได้ตายไปจริงๆนะเหมือนจะยังได้สติเหลืออะไรอยู่สักอย่างเนี่ยแหละเพราะลูซิเฟอร์ในตอนนี้เนี่ยสามารถพูดได้นะ ลูซิเฟอร์เนี่ยก็ได้หัวร้อนมากๆในตอนนี้และได้พูดบ่นพึมพำถึงตนเองเนี่ยที่มีพลังมหาศาลมากๆแต่กลับแพ้กับพวกมนุษย์ซะได้ แต่ทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีลูเซียสโซกาติสได้โผล่มาชิงหัวใจของลูซิเฟอร์เพื่อทำการเตรียมการทำบางอย่างและพูดบอกกับลูซิเฟอร์ไปว่าแน่นอนแหละนะก็อย่างตามที่นายว่านั่นแหละแต่ว่าในโลกนี้นะมนุษย์เหนือกว่าปีศาจซะอีกซึ่งในวันเดียวกันนั้นเองนะครับทางฝั่งของอัศวินเวทมนต์เนี่ยก็ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลเลื่อนขั้นตำแหน่งสำหรับอัศวินเวทมนต์ขั้นสูงแห่งอาณาจักรโคเวอร์นั่นเองนะครับแอสซ่าเนี่ยก็ได้เข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะครับเพราะว่าแอสซ่าเนี่ยได้รับรางวัลและได้เลื่อนขั้นเป็นอัศวินเวทมนต์ขั้นสูงนั่นเองนะครับซึ่งภายในงานพิธีนี้เนี่ยก็ได้มีเหล่าหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคเวอร์มาที่งานนี้ทุกคนเลยนะครับเพื่อแสดงความยินดีต่อแอสซ่า ทุกคนในหน่วยกระทิงดำและเหล่าผู้คนจากโบสถ์ที่เคยเลี้ยงดูแอสซ่าเนี่ยก็ได้เข้าร่วมพิธีงานนี้ด้วยนะครับและทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ต่างดีใจมากนะครับที่แอสซ่าเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในชีวิตและเข้าใกล้ที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าบุคคลที่ไม่ได้เข้ามาร่วมพิธีงานในครั้งนี้เนี่ยก็จะมียูโน่ซึ่งยูโน่เนี่ยมีธุระที่ต้องไปทำภารกิจอื่นนั่นเองนะครับ ไม่แน่ภารกิจที่ยูโน่ไปทำในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นภารกิจสำคัญมากๆเลยก็ได้นะครับ อาจจะมีการต่อสู้กับปีศาจอยู่เลยก็ได้ในตอนนี้เนี่ยหรืออาจจะเป็นแค่ภารกิจจิ๊บจอย ไม่ได้มีอะไรเยอะในการจัดการปีศาจหรืออะไรแบบนั้นเลย บุคคลที่สองที่ไม่ได้เข้ามาร่วมพิธีงานในครั้งนี้ก็คือผู้พิพากษาดัมนาติโอ ก็อย่างที่รู้กันนั่นเองนะครับจากตอนที่แล้วเนี่ยดัมนาติโอเนี่ยได้ถูกลูเซียสโซกาติสไล่เวทมนต์ใส่และได้สลบลงกับพื้นซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในตอนก่อนเนี่ยดัมนาติโอเนี่ยจะตายไปแล้วจริงๆหรือว่าเพียงแค่สลบฟุบลงไปกับพื้นเท่านั้นเองแต่ซึ่งการหายสาบสูญไปของดัมนาติโอเนี่ยทำเอาคดีปีศาจเนี่ยถูกระงับไปเลยนะครับและต่อมาบุคคลสุดท้ายที่ไม่ได้เข้าร่วมพิธีงานนี้เนี่ยซึ่งก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดซะด้วยนะครับนั่นก็คือจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสโนวาโคโนส ต่อมาแอสซ่าเนี่ยก็ได้คิดในใจนะครับว่าคนที่มีโอกาสและน่าจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ต่อจากจูเลียสมากที่สุดเนี่ย ก็จะมีสามคนด้วยกันนะครับที่แอสซ่าเนี่ยได้คิดขึ้นมาได้ หนึ่งเลยก็คือฟูโกเรออน สอง เจมิเลีโอเลโอนา สาม โนเซล และต่อมานะครับภายในงานนี้เนี่ยทั้งมิโมซาและโนเอลเนี่ยต่างเขินหน้าแดงเลยนะครับเมื่อได้พบเห็นแอสซ่านั้นหล่อเท่ซะเหลือเกินและหลังจากที่ได้จบงานพิธีนี้เนี่ยยามิก็ได้มานั่งปลดทุกข์ถ่ายอยู่ในห้องน้ำนั่นเองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนั้นนะครับยามิเนี่ยก็ได้กำลังคิดในใจและสงสัยว่าทำไมช่วงเวลาหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาลอตได้ทำตัวแปลกๆหน้าเขินแดงอยู่ตลอดเวลาเลยเมื่อพูดกับยามิหรือว่าทำอะไรกับยามินั่นเอง และฟินลันเนี่ยจึงได้บอกกับยามิไปว่าเอิมก็คุณชาลอตน่ะได้พูดสารภาพรักกับหัวหน้ายามิยังไงล่ะ นั่นจึงทำให้หัวหน้ายามิเนี่ยรู้ได้เลยนะครับว่าชาลอตเนี่ยชอบตนเองอยู่ต่อมาภาพเนี่ยก็ตัดสลับมาที่แอสซ่ากับซิสเตอร์ลิลลี่กันบ้างนะ หลังจากจบงานพิธีเนี่ยแอสซ่าก็ได้เดินเข้าไปหาซิสเตอร์ลิลลี่เพื่อพิสูจน์กับตนเองว่าตนนั้นได้เติบโตขึ้นเป็นอัศวินเวทมนต์ขั้นสูงแล้วตำแหน่งจักรพรรดิเวทมนต์อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ดังนั้นมาแต่งงานกับผมเถอะนะครับซิสเตอร์ลิลลี่แต่ทว่าซิสเตอร์ลิลลี่เนี่ยก็ได้ตอบปฏิเสธอย่างที่เคยทำมาโดยให้เหตุผลนะครับว่าเธอนั้นเปรียบเสมือนพี่สาวส่วนแอสซ่าน่ะเปรียบเสมือนน้องชายพวกเราน่ะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันพวกเราจะแต่งงานกันไม่ได้หรอกนะ แอสซ่าที่ได้ฟังคำปฏิเสธของซิสเตอร์ลิลลี่ก็ได้ตอบกลับไปว่าเข้าใจแล้วล่ะครับงั้นผมไม่อาจเปลี่ยนแปลงความคิดของซิสเตอร์ลิลลี่ได้แต่ยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้ต่อคำสาบานที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ดังนั้นช่วยดูการที่ผมกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ด้วยนะครับ ซิสเตอร์ลิลลี่ก็ได้ยิ้มและได้พูดตอบกับแอสซ่าไปว่าแน่นอนจ้าซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าแอสซ่าเนี่ยก็มีความสูงพอๆกับซิสเตอร์ลิลลี่แล้วด้วยนะ แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองนะครับทันใดนั้นเนี่ยก็ได้มีเสียงตบมือขึ้น ซึ่งเสียงตบมือนั้นเนี่ยก็มาจากลูเซียสโซกาติส ตัวของลูเซียสโซกาติสในตอนนี้เนี่ยได้โผล่เข้ามาหาแอสซ่าแล้วก็ซิสเตอร์ลิลลี่ และลูเซียสก็ได้พูดบอกกับแอสซ่าไปว่า ยินดีด้วยนะแอสซ่าที่ในที่สุดเธอน่ะก็มาถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องนี้สักที แอสซ่าในตอนนี้นะครับก็ได้ทำสีหน้าที่ตกใจมากๆเลยนะครับกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า แต่ภาพมังงะเนี่ยก็ได้จบตอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ จุดสิ้นสุดของเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นการสื่อให้พวกเราได้รู้เหมือนกันนะครับ ว่าภาคนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วหรือเปล่า และเป็นการบอกอีกด้วยนะครับว่านี่เนี่ยจะเป็นศึกครั้งสุดท้ายจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ หลังจากนี้ถ้ามีการต่อสู้จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นการนองเลือดที่เสียผู้คนไปมากมายเลยก็ได้นะครับอัศวินเวทมนต์เนี่ยอาจจะต้องหลั่งเลือดหลั่งน้ำตาอะไรไปมากมายเลยจากการต่อสู้ที่จะถึงนี้ ซึ่งไม่แน่นะครับในตอนหน้าเนี่ยลูเซียสอาจจะมีการเปิดเผยตัวเองก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วตนเองเนี่ยเป็นจูเลียสหรือว่าอะไรประมาณนั้น ตามทฤษฎีที่ผมเคยคิดไว้ในคลิปก่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าตอนหน้าเนี่ยลูเซียสจะมีการเล่าถึงเหตุการณ์อะไรต่างๆให้กับแอสซ่าได้รับฟังหรือเปล่านะหรือไม่แน่ตอนหน้าอาจจะมีการต่อสู้เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่เวอร์วังอะไรมาก เป็นการโผล่มาของลูเซียสที่มาส่งสารให้กับแอสซ่าอะไรสักอย่างแต่ได้โผล่กลับไป ซึ่งก็นั่นแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอแหละนะครับ และอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของยูโน่นั่นเองนะครับว่าตัวของยูโน่เนี่ยไปทำภารกิจอะไรนะครับถึงไม่ได้เข้ามาร่วมงานของแอสซ่าเพราะว่านี่ก็เป็นงานที่สำคัญมากระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมคิดว่าภารกิจที่ยูโน่ไปทำเนี่ยน่าจะไม่ใช่ภารกิจเล็กยิบย่อยอะไรขนาดนั้นนะแต่น่าจะเป็นภารกิจที่เกี่ยวกับปีศาจก็เป็นได้นะครับ นั่นแหละอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอเลย แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็รอติดตามมังงะตัวเต็ม Black Clover ตอนที่ สามร้อยสามสิบสอง ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งรอคลิปใหม่ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดติดตามด้วยล่ะ